ยังมีมลทินต่างๆหลายๆเรื่องในอดีตตลอดจนเรื่องของน้องแตงโมถึงจะคุณแถลงยังไงก็ตามคุณไปกลบความเชื่อของคนไม่ได้ความเชื่อของคนเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเพราะเขาเชื่อของเขาอย่างนั้นจริงๆและทำไมเขาถึงเชื่ออย่างนั้นจริงๆเพราะว่าโซเชียลมีเดียและประชาชนทั่วไปที่ติดตามเรื่องนี้เขาพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะขุดคุยทุกอย่างที่ตำรวจไม่กล้าขุดคุยตำรวจปิดแล้วไม่กล้าพูดจนกระทั่งมาถึงจุดที่เรียกว่าหาคนที่บอกว่าตัวเองคือคนที่ขับเรือคือนายโรเบิร์ตแล้วนายโรเบิร์ตนั้นขับเรือไม่เป็นกระชากทำให้น้องแตงโมตกแต่ประโยคนี้นี่มันมีเบื้องหลังเยอะมากขับเรือกระชากน้องแตงโมตกหรือว่าไม่พอใจนะน้องแตงโมที่ไม่สามารถจะทำงานเอ็นที่ตัวเองติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนได้ก็เกิดโกรธขึ้นมาผลักเธอเองตกเรือไปเลยเหมือนกับหมั่นไส้ผมไม่ทราบแต่จะยังไงก็ตามประชาชนไม่เชื่อตำรวจแล้วและจะไม่เชื่ออีกต่อไปนั่นข้อสังเกตข้อที่หนึ่งข้อสังเกตข้อที่สองท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจำได้ไหมลองดูเหตุการณ์ดีๆน้องแตงโมตกน้ำคนตกน้ำหนึ่งคนทำไมถึงขั้นระดับนายกรัฐมนตรีลงมาเล่นด้วยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาพูดเรื่องน้องแตงโมให้ทำคดีตลกไหมท่านผู้ชมเขารบกันจะตายโหงตายห่ากันที่ยูเครนกับรัสเซียน้ำมันที่ขึ้นลิตรละประมาณ50 บาทแต่วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็บอกว่าให้มาทำคดีน้องแตงโมและสุดท้ายข้อสังเกตผมข้อที่3ก็คือว่าน้องแตงโมตกน้ำตำรวจเมืองไทยแม่งไม่มีน้ำยาอะไรสักคนใช่ไหมต้องให้พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเข้ามาคุมคดีนี้คุมคดีคนตกน้ำท่านผู้ชมแสดงว่าคดีที่คุมนั้นต้องการจะออกมาในรูปแบบที่ตัวเองต้องการใช่หรือเปล่าผมไม่รู้ท่านผู้ชมนี่คือข้อสังเกตที่ผมตั้งเอาไว้ท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมมันมีคำถามเยอะมากที่ตำรวจตอบให้ไม่ได้แล้วก็มันมีคำถามเยอะมากที่เกิดขึ้นมาจากโซเชียลมีเดียประชาชนทุกคนที่ไม่เชื่อในตำรวจแล้วลงแรงกันค้นหาข้อมูลกันยังไม่กลัวเหน็ดไม่กลัวเหนื่อยเพียงเพื่อจะทำความจริงให้ปรากฏท่านผู้ชม